นี่คือไซส์ใหญ่ของเรานะครับ หนึ่งแสนหกหมื่น มิลลิกรัมนะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยกระป๋องละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เลยวันนี้ซื้อสองกระป๋องใหญ่แถมสองกระป๋องใหญ่จ่ายเท่าเดิมครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ครับถ้าอยากรู้ว่าเยอะแค่ไหนนะครับไปดูแขกรับเชิญพิเศษของเรานะครับมาเทียบปริมาณกระป๋องเล็กกับกระป๋องใหญ่ให้ดูครับสวัสดีครับ
วันนี้ up size ให้ค่ะจ่ายเท่าเดิมนะคะ แต่ว่าจะได้ปริมาณที่เยอะกว่า แต่ถ้าคิดไม่ออกเดี๋ยวเราเทียบให้เห็นกันชัดๆเลยค่ะ
เริ่มเลยดีกว่าครับน้องทรายครับกระป๋องที่หนึ่งครับ
ค่ะ ไป
ไป กระป๋องที่สองครับ
ค่ะเฮ้ยของซะเยอะนะ ต่อเลยค่ะ
กระป๋องที่สามครับเริ่มเห็นความคุ้มค่าแล้วนะครับตอนนี้ครับกระป๋องสุดท้ายครับ
โอ้ นี่ค่ะกระป๋องที่สี่นะคะโอ้โห
โอ้โห
ของเราเยอะมาก
โอ้โหนี่นะฮะเห็นเลยนะครับว่าขนาดว่าไซส์แค่ up size เนี่ยปริมาณนี้มากขึ้นนะครับเกือบสองเท่าเลยนะฮะเอาอย่างนี้ละกันเดี๋ยววันนี้เนี่ยมือหนักแล้วหยิบมือถือไม่ได้นานๆมาทีนะครับผมแถมกระป๋องที่ห้าไปเลยครับในราคาเท่ากันไหนลองเทหน่อยฮะว่าห้ากระป๋องนี่ปริมาณมันมหาศาลแค่ไหนนะครับนี่เลยนะครับอ่าโอ้ยโถพอนะโอ้ ปกติแล้วซื้อสองกระป๋องเล็กแถมสองกระป๋องเล็กเนี่ยก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ใช่ไหมวันนี้เรา up size ให้ฟรีครับเป็นสี่กระป๋องใหญ่ครับรับกระป๋องที่ห้าไปฟรีทันทีเป็นห้ากระป๋อง แปดแสน มิลลิกรัมกินได้ร่วมแปดเดือนนะครับ
ครั้งหน้านะคะจะมีโปรโมชั่นอะไรเด็ดๆสนุกกว่านี้นะคะต้องรอติดตามกันเลยวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ